สวัสดีครับ เรามาเจอกันลักษณะของการออนไลน์นะครับ แล้วในส่วนของผมนะครับ ดูแล ช่วงถึงถึงถึงก่อน midterm ถึง midterm นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะมีอาจารย์อีกอีกท่านหนึ่งนะครับมา มาดูแลนะครับอาจารย์วสันต์นะครับ ท่านอาจารย์จะดู ในส่วนของหลัง midterm นะครับ ซึ่งจะแบ่งคะแนนกันชัดนะครับ ก็คือในส่วนของผมจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ของท่านอาจารย์วสันต์ก็จะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เท่าที่ดูในคะแนน ก็แบ่งเหมือนกันเลยก็คือคะแนนเก็บเนี่ยของผม ยี่สิบห้า ของอาจารย์วสันต์ก็ ยี่สิบห้า เหมือนกันนะครับ สำหรับเนื้อหานะครับก็จะเป็น เรื่องของอยากให้พวกเรารู้มิติของทางด้านการเงินนะครับ ก็จะเติมวิชาในส่วนของเศรษฐศาสตร์วิศวกรรมนะครับ ซึ่งเราควรจะต้องมี ความรู้มีทักษะทางด้านการ การเงินนะครับ เรื่องของดอกเบี้ย เรื่องของ net present value เรื่องของ บี ซี ratio อะไรต่างๆพวกนี้ครับ เวลาเราไปทำงานเนี่ย ถ้าเกิดเราไปอยู่ในบริษัทของบริษัท consult นะครับ ที่เขา อย่างเช่น เอ อี ซี หรือบริษัททีม หรือบริษัทแปลนอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ เขา จะมีการวิเคราะห์ความเป็นไปได้ของโครงการนะครับ ก็จะต้องพูดถึงเรื่องของ net present worth พูดถึงเรื่องของ บี ซี ratio พูดถึง rate of return อัตราการอัตราผลตอบแทนอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะต้องมี ความรู้ความเข้าใจนะครับ มีทักษะในการพิจารณาว่าเวลา มันมี alternative เรามันมีทางเลือกทางเลือกลงทุน มีหลากหลายนะครับ ทางเลือกหนึ่งทางเลือกสองทางเลือกสาม เราจะพิจารณาทางเลือกไหน เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดในแง่ของ ทางด้านเศรษฐศาสตร์วิศวกรรมนะครับ แล้วก็เราก็จะมาทำความเข้าใจเรื่องของการประมาณราคานะครับ ซึ่งในงานก่อสร้างเนี่ย ถ้า เราทำงานแล้วเราไม่ได้เงินนะครับ หรือว่าทำงานแล้วขาดทุนก็คงไม่มีใครทำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องลองพิจารณาดูนะครับว่าโครงการต่างๆที่เราได้รับมาเนี่ยนะครับมันมีความเสี่ยงอะไรต่างๆยังไงบ้างนะครับ จะเริ่มตั้งแต่ Project Life Cycle นะครับว่าตอนที่เป็น Conceptual Design เนี่ยนะครับ ตั้งแต่เราจะทำโครงการยังไม่ชัดนะครับ เราจะต้อง สามารถหาต้นทุนนะครับของโครงการที่เราสนใจเนี่ยได้อย่างไรบ้างนะครับ หลังจากนั้นพอมีความชัดเจน แล้วก็จะถอดแบบนะครับ เพื่อที่จะไปตามวัตถุประสงค์ต่างๆนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เราจะนึกว่าการถอดแบบก็คือการทำต้นทุนทางการก่อสร้างนะครับ ซึ่งอาจจะ บางถูกบางส่วนแค่นั้นนะครับ แล้วก็จะพูดถึงเรื่องของประเภทของสัญญาในงานก่อสร้างนะครับ จะเป็น lump sum จะเป็น unit price หรือ turnkey หรือว่า design build อะไรต่างๆ ก็ เป็นสิ่งที่เราจะได้ลองพิจารณากันนะครับใน <coughs> ในคอร์สนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของกรณีศึกษานะครับ เนื่องจากในงานก่อสร้างเนี่ย มันปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นปัญหาที่ซ้ำๆกันนะครับ การที่เราได้ เรียนรู้ ความผิดพลาดของคนอื่นเนี่ยย่อมดีกว่าการที่เราไปผิดพลาดเองอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเราเรียนรู้ของจากเขาไปเนี่ย ปัญหาในงานก่อสร้างเนี่ย มัน ก็คล้ายๆกับปัญหาชาวอะอะไรเอ่ยหลังคาเดินสี่ตีนเดินมาหลังคามุงกระเบื้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับนั่งคิดตั้งนานนะครับพอเขาบอกก็เตาก็อ๋ออันนี้นะครับ <coughs> ในงานก่อสร้างก็เหมือนกัน ขณะที่เราเกิดเหตุการณ์ นะครับว่าเราจะแก้ปัญหายังไงเนี่ยมันมันมีความยุ่งยากมันมีความยากลำบากนะครับแต่พอมองย้อนกลับไปพอผ่านเหตุการณ์นั้นมาได้นะครับมองย้อนกลับไปมันเหมือนกับบางครั้งมันเป็นปัญหาเส้นผมบางภูเขาเหมือนกันนะครับ <coughs> ก็เป็นสิ่งที่เราได้ ได้เปลี่ยนเรียนรู้กันในวิชาประมาณราคา นะครับ ในส่วนของผมอย่างที่บอกแล้วครับก็คือผมจะแปะแปะคลิปนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครสงสัยอะไรต่างๆยังไงนะครับก็ติดต่อไปนะครับเบอร์โทรไลน์ต่างๆของผมก็หาไม่ยากหรอกนะครับ นะครับก็เดี๋ยววันนี้ก็ <coughs> พวกเราดูคลิปหนึ่ง สอง สามเกี่ยวกับทางด้านเศรษฐศาสตร์วิศวกรรมนะครับแล้วก็ ทำการบ้านทำ assignment ส่งด้วยนะครับ โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ